ผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมีโอกาสได้ไป งานประกวดนะครับ สนามงานประกวดที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ มีโอกาสได้เช่าพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลนะครับ เป็นสายที่ ผมชอบมากนะครับ ก็คือ เหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ เดี๋ยวผม มีโอกาส ได้เช่าทั้งพระแท้แล้วก็พระเก๊มา ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองพิจารณาครับว่าองค์ไหนเก๊องค์ไหนแท้นะครับผม สีสันวรรณะก็แตกต่างกันนะครับ พอสมควร แต่ ถ้าเจอสภาพที่สึกๆหน่อยก็มีสิทธิ์จะโดนนะเพราะว่า เก๊บล็อกนี้เป็นเก๊ ดีนะครับ ดีมากๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับผม สองเหรียญนี้มีเหรียญหนึ่งเก๊เหรียญหนึ่งแท้นะครับเหรียญนี้เหรียญเก๊นะครับผม นี่เป็นเหรียญที่เก๊นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่แท้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเก๊ยังไงแท้ยังไงครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแท้กันก่อนนะครับ เหรียญแท้นะครับ ลักษณะ พิมพ์พระนะครับ จะเป็นแอ่งกระทะนะครับ ความคมชัดนะครับ ของเส้นริ้วจีวร รอยย่นใบหน้าของ รอยย่นบนใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ผมว่าไม่ต้อง ใส่ ไม่ต้องส่องกล้องก็ได้นะครับ คิดว่า นี่ครับ รอยย่นใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ตาม เส้นขนแมวตามเหรียญนะครับผม หากดูดีๆนะครับ ตรงซอกแขนครับ ซอกแขนบริเวณนี้นะครับผม จะเป็นเส้นสายฝนนะครับนี่ตรงซอกแขนตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ครับจะเป็นเส้นสายฝนนะครับ ถ้าส่องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวขยับไฟออกไป นิดนึงครับผม ขออภัยด้วยนะครับ มือสั่น นี่เห็นไหมครับ ซอกแขนจะเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับ ดูความคมชัดของใบหน้าครับ ความคมลึก ดวงตาร่องตาลงจะลึกลงไปเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับผม นี่พระรุ่นนี้ขอบยิ่งปิ้นยิ่งดีนะครับ ขอบยิ่งปิ้นเท่าไหร่นี่ยิ่งดีนะครับ นี่ให้ปิ้นเยอะๆเลยครับ อันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับผม นี่ถ้าเป็นบล็อกนวะนะครับ ตรงนี้จะปิ้นเลยนะครับ จะปิ้นทั่วเหรียญเลยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาครับ แต่ก็สภาพสวยแชมป์นะครับ ปกตินะพระรุ่นนี้จะดูตำหนิตรงจุดนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อเกินตรงนี้ เส้นตรงนี้ ปลายยันตรงนี้จะแหลมมากนะครับ นี่ครับลักษณะถ้าจับเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ดูข้างหลังนะครับ ห่วงไม่คอดนะครับ ห่วงต้องเป็นคอห่วงต้องเป็นอ้วนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น รอยปิ้นนะครับ คอตรงนี้ต้องเป็นบ่าแบบนี้นะครับ นี่รอยเป็นแบบนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญ สมทบทุนสร้างถังน้ำนะครับ เป็นเหรียญรุ่น9นะครับผม เหรียญรุ่น ถังน้ำเนี่ยจะมี2รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น 8 แล้วก็รุ่น9นะครับ อันนี้เป็นรุ่น9จะได้รับความนิยมมากกว่านะครับ รุ่น8จะเป็นลักษณะของเหรียญรูปวงกลมครึ่งองค์นะครับ มาดูเหรียญเก๊กันบ้างครับผมเหรียญเก๊ก็ทำได้ดีนะครับ ความคมชัด ได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนเม็ดตาจะไม่ติดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เม็ดตาไม่คมนะครับ สายฝนตรงนี้ทำได้ไหมมาดูกันครับ ทำไม่ติดนะครับ สายฝนไม่ติดนะครับ ไม่คมนะครับ นี่ลักษณะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมา ชี้ให้ดูนะครับว่า จุดเก๊เหรียญรุ่นนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ด้านหลังมานะครับ คอก็จะเป็นคอกิ่วๆหน่อยนะครับพี่เนี่ย บริเวณคอตรงเนี้ยจะกิ่วๆหน่อยนะครับ จะไม่อ้วนนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะเหมือน เป็นตัว L เลยครับ จะไม่เป็นหัวกลมๆจะเหมือนเป็นตัว L ไปขึ้นไปเลยนะครับ บ่าตรงนี้ก็ทำได้นะครับ เก๊ทำได้เหมือนกัน ขอบปิ้นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ปิ้นไม่เป็นธรรมชาติครับ จะปิ้นแข็งๆเลย จะเป็นปิ้นๆแข็งๆเลยนะครับ มีเหมือนกันนะครับ จุดจ่ายตังค์ ตรงนี้แต่ใช้จ่ายตังค์ไม่ได้แล้วนะครับ รุ่นนี้ เนี่ยมีเหมือนกันครับปลายยันแหลมเหมือนกันเลย เนี่ยเหมือนกันเลย นี่ครับเอามาให้ดูครับคอห่วง เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ กลมๆเลยนะครับ ดูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับรอยถอดบล็อก มันจะเป็นรอยถอดบล็อกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ที่จริงคอมันต้องขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เป็นกลม นี่เห็นไหมครับ แล้วมาดูจุดที่ดูเก๊เลยนะครับ ถ้าจับเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วส่องดูตรงนี้ครับ เห็นหลุมไหมครับ เห็นหลุมตรงหัวเข่าไหมครับเนี่ย ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้บริเวณนี้ นี่เลยครับนี่เห็นไหมเนี่ย เป็นหลุมตรงนี้นะครับ จับส่องเจอหลุมตรงนี้ นี่ครับเจอหลุมตรงนี้ วางเลยแต่ถ้ายังไม่มั่นใจดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ เห็นตรงแขนมีบักเห็นหลุมตรงแขนไหมครับตรงเหนือศอกขึ้นมานิดนึงครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นหลุมบ่าๆเล็กๆนะครับ เนี่ยจะเป็นหลุมตรงนี้ครับ เจอตรงนี้วางได้เลยครับ นี่ไม่ว่าพระองค์นั้นจะคมแค่ไหน ถ้ามีสองจุดก็คือพระถอดพิมพ์ออกมานะครับ แล้วสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมจะดูอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับโค้ดไม่ต้องสนใจครับพี่ดูองค์พระไว้ก่อนครับ โค้ดเขาอาจจะมาตอกใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าพระรุ่นนี้มีทั้งต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะครับ เนี่ยผมดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นใต้ที่หลวงปู่นั่งไหมครับ เหรียญเก๊นะครับจะไม่มีเนื้อเกินนะครับ เนี่ยเก๊จะไม่มีเนื้อเกินนะครับ มาดูเหรียญแท้ครับ ขอโทษนะครับกล้องสั่น โอ้ยาวแล้วมั้งคลิปเนี่ย เห็นแท้ไหมครับ แท้จะมีเส้นเกินเนื้อเกินเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเกินออกมานะครับ แล้วก็จะมีเส้น3เส้นตรงนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผมพยายามจะทำให้เห็นครับ เนี่ยเห็นไหมครับมีเห็นเส้นไหมครับ เนี่ยแท้ต้องมีเส้นแบบนี้นะครับเกิดจากการแกะบล็อกแล้วก็ปั๊มออกมานะครับดูเก๊ครับ เก๊ไม่มีเห็นไหมครับ เนื้อเกินก็ไม่มีเห็นไหมครับ ขอบตัดเหรียญรุ่นนี้ทำได้ดีนะครับเก๊ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่ขอบตัดทำได้ดีเลยครับ แต่ก็ ดูหน้าหลังได้เลยครับจบได้เลย ใครเจอรุ่นนี้นะครับแบบนี้นะครับก็ พิจารณานะครับเช่าหาอย่างมีสตินะครับไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ